Wow.
ว้าวว้าวว้าวค่ะพี่น้องค่ะ ธุรกิจตัวใหม่ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือบอสบิ๊กค่ะพี่น้อง รถแห่โตเกียวมิวสิกเดินทางมาถึงเรียบร้อยแล้ว เพิ่นโพสต์เมื่อ 21 นาทีว่า ฤกษ์งามยามดี รถแห่โตเกียวมิวสิก ใครจะเป็นเจ้าภาพคนแรกประเดิมรถแห่โตเกียว ว่ามาเลยครับ โอ้ ขอแสดงความยินดีกับธุรกิจใหม่ค่ะบอสบิ๊ก เป็นสีเขียวค่ะพี่น้อง มีโลโก้เขียนไว้ข้างหน้าชัดเจน แล้วก็เขียนภาษาอังกฤษว่าโตเกียวมิวสิก เลขทะเบียนสวยเลยทีเดียวค่ะพี่น้อง เลือกเป็นสีเขียวนะคะ ศาสตร์และศิลป์ของนักธุรกิจเพิ่นบอกว่าสีเขียวเหนี่ยวทรัพย์ค่ะพี่น้อง มันมีความหมายในตัวทุกอย่างค่ะพี่น้อง เบิ่งกันเต็มๆ เลยนี่ หน้ากากของรถค่ะพี่น้อง โอ้ ทันสมัยใหม่เสมอค่ะพี่น้อง วูบวาบ วูบวาบ วูบวาบล่ะ ถ้าได้ออกทำธุรกิจนี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาให้พี่น้องเบิ่งเต็มๆ เป็นธุรกิจโตใหม่ของเพิ่น บ่สักแต่เว้าเด้ค่ะพี่น้อง เว้าปุ๊บนี่มาปั๊บเลยสำหรับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ อย่าให้ได้เอ่ยปากค่ะพี่น้อง เอาเบิ่งเต็มๆ คันรถกันเลยนี่ โตเกียวมิวสิก ทั้งภาคภาษาไทยภาษาอังกฤษค่ะพี่น้อง หัวจรดเท้าสวยงาม แบบนี้เลย ผู้ใดสิเป็นนักร้องบนรถแห่คันนี้เนาะค่ะพี่น้อง สงสัยศิลปิน นอกจากนี้เพิ่นยังมีธุรกิจเกี่ยวกับกาแฟนาริตะค่ะพี่น้อง ชาเขียวนาริตะ แล้วก็โกโก้ค่ะพี่น้อง ไลฟ์สดขายเองเลย ทำเงินเดือนละล้านกว่าเด้ค่ะพี่น้อง แล้วก็มีเปิดพี่ญาคนรุมสาขา 2 เป็นน้ำพริก ดีลกับพี่ญากับแม่หน่องนะคะ ชาลอตทาวเวอร์ เห็นบ่ค่ะพี่น้อง ไลฟ์สดกันทุกเมื่อเชื่อวันกันเลยทีเดียว นอกจากนั้นเพิ่นยังมีธุรกิจบริษัทแคบหมู ดำเนินงานโดยพี่หนุ่มฟินแลนด์นะคะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นแม่หน่องดูแลสาขา 2 อยู่บ้านหนองบัวดีหมี ตำบลท่าพระ อำเภอเมืองขอนแก่นค่ะพี่น้อง ธุรกิจเรียกว่าหลากหลาย นอกจากนั้นบอสบิ๊กเพิ่นยังเป็นนายแบบ เป็นดารารีวิวสินค้าหลายโต บ่ว่าสิเป็นเซวา มาดามฟิน และอื่นๆ อีกมากมายที่จำบ่ได้ค่ะพี่น้อง เพราะนั้นมื้อนี้มาฮอดมาถึงแล้วรถแห่โตเกียวมิวสิก ก็ขอแสดงความยินดี ขอให้ธุรกิจของบอสบิ๊กเจริญรุ่งเรืองไปเรื่อยๆ นะคะ ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจค่ะ